ค้าข้างๆพากันนิ่ง บางคนมองมุกด้วยความสงสาร บางคนมองคุณนวลด้วยสายตาไม่พอใจ แต่มุกกลับทำเพียงสิ่งเดียวที่เธอทำได้ เธอยิ้มบางๆ แม้หัวใจจะแอบสั่น สวัสดีค่ะคุณนวล แคบหมูเพิ่งทอดใหม่เลยนะคะ แต่คุณนวลไม่สนใจคำทัก เธอเดินเข้ามาใกล้ มองมุกตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนกำลังพิจารณาว่า คนแบบนี้ทำไมถึงมายุ่งกับลูกชายของเธอได้ เรื่องของมุกและนนท์มันเริ่มขึ้นแบบเรียบง่าย นนท์เป็นลูกค้าประจำของร้าน เขาซื้อแคบหมูไปให้ทีมเชฟโรงแรมลอง ใช้ประกอบเมนูใหม่ๆ จากการคุยไม่กี่ครั้ง กลายเป็นคุยบ่อย จากคุยบ่อย กลายเป็นสนิท จากสนิท กลายเป็นความรู้สึกดีๆ ที่ทั้งคู่ไม่ทันรู้ตัว แต่ความต่างของฐานะเป็นเหมือนกำแพงที่ทุกคนเห็น ยกเว้นนนท์ที่ดูเหมือนจะไม่สนใจเลยสักนิด และนั่นคือสิ่งที่คุณนวลรับไม่ได้ที่สุด หนูทำงานสุจริตค่ะ มุกตอบเสียงเบา แต่ชัดคุณนวลหัวเราะในลำคอ สุจริตก็ใช่ แต่ฐานะต่ำเกินไป น้ำเสียงนั้นดังจนแม้แต่คนเดินผ่านยังต้องหยุดฟัง มุกกำตะหลิวแน่น เธอไม่เถียง เธอไม่ร้องไห้ เธอแค่ยืนอยู่กับความจริงอันแสนเจ็บปวด แต่ก่อนที่คุณนวลจะพูดอะไรต่อ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง แม่ครับ พอเถอะ นนท์เดินมา ชุดทำงานเรียบร้อย ใบหน้าจริงจัง เขาได้ยินทุกคำตั้งแต่ต้นจนจบ คุณนวลหันไป นนท์ลูกมาทำอะไร แต่ลูกชายของเธอโค้งเล็ก ๆ ให้ลูกค้าร้านมุกก่อนจะพูดเสียงหนักแน่น รู้ไหมว่าแคบหมูที่โรงแรมเราเสิร์ฟให้แขก วี ไอ พี ก็สั่งจากร้านมุก คุณนวลชะงักเหมือนถูกหินหนัก